สวัสดีครับพ่อพี่น้องนี่มาพบกับช่องเด็กเก่างิ้วครับเด้อ วันนี้เด็กเก่างิ้วสิพามา ตำปลาหมึกครับตำให้เบิ่งครับวันนี้เฮ็ดวิธีเบิ่งเลยครับวันนี้ครับ ที่แรกอะใส่พริกเลยครับนี่อืม มักมักหน่อยก็ใส่หน่อยมักหลายก็ใส่หลายครับพริกกับกระเทียมครับใส่ลงไปเลยครับ ได้ตำเลยครับวันนี้ ครับตำไปแล้วก็ ใส่ขี้เคี่ยครับ อืม เฮ็ดให้เบิ่งเลยครับมื้อนี้ ใส่บักนาวครับ มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายแล้วแต่ผู้มักครับ มักไผมักมันครับแซ่บไผแซ่บมันครับ นี่ครับตัวที่เด็ดครับนี่ มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายครับผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ครับนี่ อืม ที่เด็ดเลยนี่ของแท้ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยครับ นี่ครับที่เด็ดครับนี่ น้ำปลาแดกครับหรือว่าน้ำปลาร้า ใส่ไป สองครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อยครับ แล้วก็ ตำมันเข้ากันจักหน่อยนะครับ หอมน้ำปลาแดก นี่ครับ ใส่หอมเปรย์จักหน่อยครับ ครับปลาหมึกที่ลวกไว้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ มา เป็นยังไงบ้าง ฟังแต่เสียงรถครับ อ๋อ ปลาหมึกล้วนๆครับวันนี้ผมมีหยังผสมเลยครับมีแต่น้ำปลาแดกกับเครื่องแหละครับนี่ ตำใส่หยังกระแซบครับว่าจะใส่โคกน้ำเด้อ อย่าลืมเลยครับเด้อนี่ เอามาใส่โคกจังไดก็บ่แซ่บ เอาไปแล้วก็ชิมเบิ่งครับบัดนี้ เป็นจังได ใส่บักนาวอีกหน่อยครับพอดีเลย มาขอทาตัวละครับบาทเนี่ย อืม พร้อมเสิร์ฟครับ ทีลงไปเลยครับ อืม เป็นยังไงครับ สีสันเป็นตาน่ากินเนาะครับ ครับมากินกันเลยครับจักหน่อยครับ กินทั้งตัวแล้วพร้อมเสิร์ฟครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องวันนี้มาพบกับช่องเด็กเก่างิ้วคือเก่าเลยครับเด้อสวัสดีอย่างเป็นทางการครับวันนี้ มาหากับข้าวกับปลากินน้ำกันนะครับเด้อจังใดกะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ มาวันนี้เมนูเด็ดครับวันนี้ ตำปลาหมึกครับหากับข้าวกับปลากินน้ำกันครับอืม เป็นแซ่บอยู่ครับ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองครับ อืมตำยัง จะแซ่บครับว่าจะใส่โคก อืมคำแรกครับ อืม ยั่วอืมหากับของกับปลาไปกินน้ำกันกับไปกินมัน มีอิ่มนี่อืม ตัวใหญ่ครับ อืมพอดีคำครับ อืม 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 กึดกึดพอดีครับ มันเข่าโคกแล้ว มันไม่ได้อยู่ในน้ำ อืม <laughs> หมุกว่าห้าผ้าหมูเครียดอีก อืม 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 คักคัก บ่มีคำบรรยาย เบิดเท่านั้น ความเสีย อ่ะจังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe นำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าสิเฮ็ดหยังก็ถาเบิ่งนะครับเด้อติดตามในคลิปหน้าเด้อสิเฮ็ดหยังมาสู่กินครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ